ประเทศบูกินาฟาโซ หรือชื่ออย่างเป็นทางการ สาธารณรัฐบูกินาฟาโซ มีประชากรทั้งสิ้น 15,730,977 คน โดยมีประชากรเป็นอันดับที่ 61 ของโลก ภาษาที่ใช้โดยมีภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาทางราชการ และยังมีภาษาอื่นๆอีก เช่นภาษาตระกูล ภาษาซูดาน การนับถือศาสนา ประเทศบูกินาฟาโซ นับถือวิญญาณนิยม 45% ศาสนาอิสลาม 40% ศาสนาคริสต์ 15% ประเทศบูกินาฟาโซมีพื้นที่ทั้งหมด 105,869 ตารางไมล์ ภูมิประเทศส่วนใหญ่ของบูกินาฟาโซ ตั้งอยู่ในภูมิภาคซาวานาของแอฟริกาตะวันตก ทางเหนือของประเทศมีอากาศร้อนและแห้งแล้ง มีผู้คนเบาบาง มีเมืองหลวงชื่ออูวากาดูกู การปกครองแบบรัฐเดี่ยว ระบบกึ่งประธานาธิบดี โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ ประวัติความเป็นมาของประเทศบูกินาฟาโซ ชนเผ่ามอสซีเขามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณบูกินาฟาโซมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ราชอาณาจักรของคนเผ่านี้มีกษัตริย์ปกครองเรื่อยมาจนกระทั่งปราชัยต่อมาลีและจักรวรรดิซองไฮ ในปีค.ศ. 1896 ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองแต่อัปเปอร์วอลตายังไม่ได้แยกออกมาจนกระทั่งปีค.ศ. 1947 เบอร์กินาฟาโซได้รับอิสรภาพโดยสมบูรณ์ในวันที่ 5 สิงหาคม ค.ศ. 1960 และจะตั้งรัฐบาลนิยมฝรั่งเศสปกครองประเทศ ทหารปฏิวัติโค่นล้มรัฐบาลในปีค.ศ. 1982 แล้วจะตั้งการปกครองโดยคณะทหารขึ้นมา บูกินาฟาโซเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมแอฟริกาตะวันตกของฝรั่งเศส และได้รับสิทธิในการปกครองตนเองภายใต้อาณัติของฝรั่งเศส และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากชนเผ่ามอสซีซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีจำนวน50%ของจำนวนประชากรของประเทศ ในอดีตที่ผ่านมาบูกินาฟาโซต้องประสบกับความขัดแย้งทางการเมืองและระบบการปกครองหลายรูปแบบ นับตั้งแต่ได้รับเอกราชเมื่อปีค.ศ. 1960 เป็นต้นมา อันเป็นสาเหตุหลักที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศ การปฏิวัติเมื่อปี 1987 ได้ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา การเมืองภายในบูกินาฟาโซอยู่ในห้วงเวลาที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพ จากการที่มีหลายพรรคการเมืองเข้าร่วมในกิจกรรมทางการเมือง โดยมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามระบบรัฐสภา สภาวะดังกล่าวได้ปูพื้นฐานให้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจตามมา โดยมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังเกิดการก่อกำเริบในบูกินาฟาโซในปี 2014 ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้น และมีการกำหนดจัดการเลือกตั้ง ในวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2015 แต่ในวันที่ 16 กันยายนปีเดียวกัน ได้เกิดการรัฐประหาร นำโดยนายพลกิลแบร์ต เดียนเดเร มีการจับกุมประธานาธิบดี และนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาล ต่อมานายพลเดียเดเร ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หลังจากถูกกดดันจากองค์กรหลายฝ่าย ในวันที่ 24 กันยายน ปี 2015 คณะผู้ยึดอำนาจจากการปกครอง ได้ยอมลงจากอำนาจ โดยผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเฉพาะกาลคือนายมิเชล คาฟันโด ต่อมามีการจัดการเลือกตั้งในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2015 โดยผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ คือนายรอชมาร์ค คริสตยอง กาโบเร